สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวครับ รายการที่เอาประเด็นฟุตบอลนะครับมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนะฮะ แล้วเราก็จะแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ วันนี้ อี พี นี้ของเราครับแน่นอนฮะควันหลงจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เราต้องคุยกันหน่อยครับ เพราะว่าเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งเมืองกลายเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงควันหลงเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับนี่เลย Gulf Oil Thailand นั่นเองครับ Gulf เนี่ยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้ทั้งเครื่องเบนซินแล้วก็ดีเซลใช้ได้ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนี่คือน้ำมันเครื่องที่ต้องบอกว่าคือตัวท็อปสุดๆไปเลยครับแล้ววันนี้ครับสปอนเซอร์ของเรานะฮะเอาของมาแจกสองสิ่งนี้เลยสิ่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นลูกบอลตรงนี้ครับเป็นลูกบอลพร้อมลายเซ็นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งทีมนะครับและส่วนนี้เลยครับก็เป็นสินค้าของ Gulf นั่นเองครับ Gulf Formula จี เอ็กซ์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราแจกทั้งสองอันเนี่ยนะฮะสี่เซตด้วยกันเออร่วมสนุกไปพร้อมกันครับแค่คุณเข้าไปตอบคำถามง่ายๆครับที่ Facebook Gulf Oil Thailand เขาจะมี cover page อยู่คำถามถามว่าบน cover page มีน้ำมันเครื่อง Gulf เนี่ยกี่แกลลอนพิมพ์คำตอบเข้ามาฮะแล้วก็สำหรับทาง Facebook พิมพ์คำตอบใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนทาง YouTube ก็เช่นเดียวกันครับพิมพ์คำตอบใต้คลิปนี้แล้วก็เอาลิงก์ Facebook ของตัวคุณเองมาแปะไว้ด้วยอย่าลืมนะครับคนที่ได้ของรางวัลคือคนที่กดไลค์ Facebook Fanpage Gulf Oil Thailand เท่านั้นครับขอบคุณ Gulf ด้วยฮะโอเคครับหมดจากเรื่องการแจกของแล้วอย่าลืมนะฮะแฟนยูไนเต็ดต้องรีบไปกดไลค์ Facebook Gulf Oil Thailand นะฮะแล้วก็จะได้ของรางวัลพวกนี้ไปนะฮะแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกด้วยเรามาเข้าเรื่องสำคัญของเราดีกว่าครับเรื่องราวหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ครับจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี detail ในเกมที่ต้องพูดถึงเยอะมากเลยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเกมคุณภาพนะครับเป็นการสู้กันด้วยแท็กติกของโค้ชทั้งสองทีมจริงๆเริ่มกันที่แผนการเล่นก่อนเลยแล้วกันนะฮะทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เนี่ยมาในระบบถนัดของพวกเขาก็คือ สี่ สาม สาม ก็จะมีเอเดสันโมราเลสนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะฮะมีเซนเซนโกเป็นแบ็กซ้ายโอตาเมนดี้ครับวันนี้ต้องจับคู่กับเฟร์นันดินโญแล้วก็แบ็กขวาเนี่ยเป็นชาวคันเซโลคือต้องบอกว่าคู่เซนเตอร์แบ็กคู่นี้สำหรับผมนี่คือคู่เซนเตอร์แบ็กที่อ่อนยวบที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ละกองกลางเนี่ยเป็นโรดี้ครับกุนโดกันและก็เบรโดซิวาแนวรุกครับเป็นราฮิมสเตอร์ลิงกุนอาเกโรแล้วก็ฟิลโฟเดนซึ่งได้รับโอกาสลงเล่นแทนเควินเดบรอยนั่นเองนะครับส่วนทีมเหย้าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้โซชาปรับกลับมาเล่น สาม ห้า สอง อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นแผนการเล่นที่โซชามักจะใช้กับทีมใหญ่ๆเสมอครับคือเป็นการเล่นในระบบ สาม ห้า สอง หรือว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง สามารถพูดได้หมดเลยนะครับเพราะว่าวิธีการยืนเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยก็ลงไปเล่นหลังห้าด้วยซ้ำไปแมนยูนำทีมโดยดาวิดเบเกอาครับวิงแบ็กเป็นอารอนวานบิซาก้าแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมส่วนเซนเตอร์แบ็กสามคนครับมีแฮร์รี่แม็กควายครับมีลินเดเลิฟมีลุคชอยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแดเนียลเจมหรือว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยมีข่าวมาว่าจะเล่นไม่ได้นู่นนี่นั่นสุดท้ายเป็นตัวจริงทั้งคู่นะฮะแดนกลางนะครับจะเป็นเฟร็ดจับคู่กับมาติชครับส่วนกลางรุกเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสหน้าคู่เป็นอัลตานิมาซิยาวกับแดเนียลเจมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ็บแต่สุดท้ายวิ่งปลอเลยคือไอ้ระบบ สาม ห้า สอง เนี่ยแล้วก็เป็นระบบที่แมนยูใช้ในเกมใหญ่เนี่ยนะครับมันมันมีความยืดหยุ่นพอสมควรบางทีก็ปรับไปเล่นเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับหรือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยปรับไปเล่นแบบ สาม สี่ สาม ด้วยซ้ำเราจะเห็นบางจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยขึ้นไปยืนสูง แล้วก็เหมือนกับเล่นในตำแหน่ง false nine โดยที่อัลโตนี่มาซิยาและแดเนียลเจมส์เนี่ยจะถ่างออกข้างซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อที่จะปิดพื้นที่ของวิงแบ็กแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ถือเป็นจุดเด่นของยูไนเต็ดนะครับในเกมวันนี้คือการใช้แผงหลัง สาม คนเนี่ยแล้วก็บวกกับการใช้วิงแบ็กสองข้างรวมถึงคู่กลางที่ลงมา cover พื้นที่เนี่ยมันส่งผลให้การรับมือกับการเจาะในพื้นที่ half space คือพื้นที่ระหว่างวิงแบ็กกับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาชอบทำเนี่ยนะฮะดูเหมือนกับว่ามันรับมือได้ง่ายกว่าการเล่นในระบบหลัง สี่ ซึ่งก็ตอบโจทย์ทีเดียวในเกมนี้นะครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยชอบโจมตีในพื้นที่นี้อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับถ้าดูกันเรื่องแผนการเล่นจะๆเลยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโอกาสในการเข้าทำของซิตี้เนี่ยก่อนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเปลี่ยนตัวริยาดมาเรสก่อนที่จะเปลี่ยนตัวกาเบรียล เฆซุสลงไปเนี่ยต้องบอกว่า หกสิบ นาทีตรงนั้นเนี่ยเกมรุกของซิตี้เนี่ยคือครองเกมเยอะกว่าจริง บุกเข้าใส่จริง แต่ว่ายังเจาะยังไม่สามารถจะเจาะผ่านแนวรับของยูไนเต็ดได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแผนที่โซชาวางหมากมาได้ดีมากกับการปิดพื้นที่ริมเส้นตรงนั้น แต่พอแก้เกมส่งผู้เล่นริมเส้นที่มีความคล่องตัวสูง ส่งกองหน้าที่มีความคล่องตัวสูงลงมา ก็ดูเหมือนกับว่าสามารถที่จะได้ลุ้นได้เสียวอยู่นะฮะในช่วงครึ่งเวลาหลังไปเนี่ยครับเลย หกสิบ นาทีไปเนี่ยก็มีจังหวะเสียวมากขึ้น มีจังหวะการปาดเข้าไป มีการ cross ที่น่ากลัวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยยูไนเต็ดก็สามารถที่จะเคลียร์บอลพ้นอันตรายไปได้ แล้วก็ไม่เสียประตู ก็ต้องชื่นชมเกมรับของยูไนเต็ดด้วยว่าจากแผนการเล่นของโซชานักเตะทุกคนเล่นได้แบบมีระเบียบวินัยมากๆเลยนะฮะแต่จะบอกว่ายูไนเต็ดดีอย่างเดียวก็มันก็มันก็ไม่ได้นะครับถ้าพูดถึงคู่แข่งบ้างแมนซิตี้เองเนี่ยผมว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จังหวะสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยมันเป็นมันเป็นมาหลายครั้งแล้วนะในซีซั่นนี้ที่ซิตี้เองเนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ยจบกันไม่คมเอง มีโอกาสในการเข้าทำเนี่ยน้อยกว่ายูไนเต็ดด้วยซ้ำไป แม้ว่าจะครองเกมบุกเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแปลว่าจังหวะบอลสุดท้ายมีปัญหาสำหรับแมนซิตี้ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ว่าถ้าดูเรื่องของ stat ในการเข้าทำเนี่ยมันแปลกมากนะเพราะว่าซิตี้เนี่ยครองเกมบุกกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโอกาสในการยิงประตูเนี่ยน้อยกว่ายูไนเต็ดเกือบครึ่งเลยครับแมนซิตี้มีโอกาสยิงประตู เจ็ด ครั้งส่วนยูไนเต็ดมีโอกาสยิงประตู สิบสอง ครั้งเข้ากรอบ หก ครั้งซิตี้เข้ากรอบแค่ สี่ ครั้งนั่นแสดงให้เห็นว่าแนวรับของยูไนเต็ดทำงานได้ผลจริงๆกับแผนการเล่นนี้นะครับนั่นคือปัจจัยแรกแต่ปัจจัยอีกหนึ่งข้อที่เราจะต้องพูดถึงครับและนี่คือปัจจัยข้อสำคัญสำหรับเกมเมื่อคืนเลยครับการขาดหายไปของ key man อย่างเควินเดบรอยถือเป็นอีกหนึ่งจุดใหญ่ๆในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ทำให้เกมรุกของซิตี้ไม่ทรงพลังอย่างที่คิดครับรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดบรอยเนี่ยถ้าไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับซิตี้เนี่ยในซีซั่นนี้ในเกมลีกพวกเขานะครับพบกับความพ่ายแพ้ สาม นัดแล้ว และนี่ก็คือนัดที่ สาม อย่างที่ผมบอกไปครับเพราะว่าเดบรอยไม่ได้ลงเล่นให้กับซิตี้โอเคละมันดูเป็นสถิติที่อาจจะอ้างอิงได้บ้างไม่อ้างอิงได้บ้างแต่ว่าถ้าเราดูในเกมจริงๆเราจะเห็นปัญหาสำคัญของซิตี้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับความน่ากลัวในการ create บอลในแดนกลางเนี่ยนะครับพอซิตี้ไม่มีเดบรอยเนี่ยความน่ากลัวของพวกเขามันดูลดน้อยถอยลงไปภาพในเกมก็ลดลงไปอย่างชัดเจนเลยผู้เล่นแนวรุกคนอื่นๆอย่างสเตอร์ลิงหรือว่าอาเกโร่เนี่ยพอไม่มีเดบรอยปั้นเกมเนี่ยแล้วก็ไม่มีเดบรอยคอยป้อนบอล สวยๆให้เนี่ยเหมือนกับว่าเล่นไม่ออกแล้วก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของแมนยูได้เลยด้วย สิ่งที่ซิตี้ทำได้นะครับในเกมเมื่อคืนคือเคาะไปเคาะมาถ่ายบอลซ้ายถ่ายบอลขวา มันไม่มีจังหวะทีเด็ดที่ขาด ไม่มีการทำเกมสวยๆ เหมือนที่เดบรอยมักจะทำได้บ่อยๆ มันก็น่าเสียดายนะครับที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยไม่สามารถใช้งานเดบรอยได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บอยู่สำคัญเลยในเกมที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดครับขยายนิดนึงแล้วกันไอการถ่ายบอลซ้ายถ่ายบอลขวาแล้วก็ cross เข้าไปเนี่ยมันไม่ส่งผลกับยูไนเต็ดเพราะว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กควายในการเป็นการบัญชาการเกมแนวรับที่เป็นการป้องกันจากลูกกลางอากาศ ซึ่งพอโยน cross ไปเนี่ยอย่าลืมว่าผู้เล่นซิตี้เนี่ยตัวกระจิ้วหนึ่งทั้งนั้นเลยนะฮะมันก็ไม่มีทางที่จะไปเบียดหรือว่าแย่งโหม่งได้คำถามก็คือเกมแดนกลางตรงกลางเบรโดซิลวาเล่นได้อย่างน่าผิดหวัง จริงๆ ถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนเบรโดซิลวาจะดูสดชื่นสดใสกว่านี้ ดูสามารถ create เกมรุกได้คล่องตัวมากกว่านี้ แต่ว่าในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับพอไม่มีเดบรอยบอลจากแนวลึกของซิตี้แทบไม่มีเลย จะเห็นเพียงแค่ cross ออกขวาออกซ้าย cross เข้ากลาง มีแค่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นไอการขายไปของเดบรอยเนี่ยมันยิ่งทำให้มิติในเกมรุกของซิตี้ขาดหายไปแบบชัดเจน บอลแนวลึกไม่มีโอกาสที่จะฉีกคู่เซนเตอร์แบ็กก็ยาก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับ แต่ปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งข้อนะครับในข้อที่สามนะฮะต้องชื่นชมไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่คือ สอง ผู้เล่นสำคัญครับที่ทำให้เกมรับของยูไนเต็ดผมรู้สึกว่าเออมันแน่นขึ้นจริงๆ เราคงไม่ได้พูดถึงแฮร์รี่แม็กควายบ่อยๆ เราคงไม่ได้ต้องพูดถึงวิกตอร์ลินเดเลฟบ่อยๆ แต่ว่าที่เห็นและชัดเจนที่สุดนะฮะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือเฟร็ดมาติชและก็วานบีซาก้าครับเมื่อวานนี้ครับเฟร็ดเนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าตัวเขาเนี่ยผมใช้คำว่าไม่น่าจะใช่บราซิลเซินเจิ้นอีกต่อไปแล้วแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นบราซิลที่ไม่ได้มีทักษะในเกมรุกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไอ้ความวิ่งสู้ฟัดเนี่ยนะฮะผมต้องบอกว่าโอ้ใช้ได้เลยทีเดียว การประสานงานร่วมกับมาติชเนี่ยครับช่วยกันปัดกวาดแดนกลางได้อย่างดีเยี่ยมตอนแรกเนี่ยเห็นชื่อมาติชเนี่ยแอบคิดว่าแบบไอ้เฮ้ยทำไมส่งมาติชลงนะฮะแต่ว่าพอเห็นเฟร็ดเล่นกับมาติชแล้วเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกว่าเออทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเกมการเข้าปะทะการ pressing ปิดพื้นที่ทำได้ดีทั้งคู่ ผลงานไม่มีแอสซิสต์ไม่มีการทำประตูในเกมนี้ของเฟร็ดครับแต่ว่าในตำแหน่งพึ่งงานอย่าง box to box แบบที่เฟร็ดทำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะได้ มาดูสถิติกันหน่อยดีกว่าครับว่าเฟร็ดทำอะไรได้บ้างครับเมื่อคืนนี้นะครับเฟร็ดสัมผัสบอลไป ห้าสิบหก ครั้งมากเป็นอันดับสองเป็นรองแค่วานบิซาก้าจ่ายบอลไป สามสิบเก้า ครั้งครับแล้วจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สิบห้า ครั้งมากที่สุดในทีม เข้าปะทะสำเร็จ สอง ครั้งครับตัดบอลได้ สอง ครั้งบล็อกลูกเปิดอีก สี่ ครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ครับผมมองว่าเฟร็ดเนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้พอสมควรแล้วครับกับการที่เขาจะสามารถยืนเป็นตัวจริงในแผงกองกลางของยูไนเต็ดได้เห็นเฟร็ดเล่นเมื่อวานนึกถึงเอเรราเลยอ่ะมันมันมัน smooth พอๆกันเลย แต่ก็ต้องชื่นชมมาติชด้วยนะครับมีความเก๋าเกมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าบอลการ cover พื้นที่ คุณจะเห็นมาติชเนี่ยสามารถดักบอลสวยๆ ได้หลายครั้งครับทำให้กลางของซิตี้ที่ไม่มีเดบรอยด้วยเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับไม่สามารถที่จะฝ่าแนวรับ สอง ชั้นของยูไนเต็ดไปได้เลย เพราะว่ามีมาติชนี่แหละบางครั้งแบรนดอนวิลเลียมเติมเกมไปครับมาติชเนี่ยนะครับถ่างออกมาจากพื้นที่แดนกลางแล้วก็ไป cover พื้นที่วิงแบ็กฝั่งซ้ายได้อีกด้วย มันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งของเนมันยามาติชเลยครับส่วนทางด้านขวานะครับแน่นอนฮะไอ้แมงมุมวานบิซาก้าครับกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งแเล่นเอาราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ เหมือนกับเอาเข้ากระเป๋าไปเรียบร้อยเลยนะฮะ เอาซะแบบจริงๆ การรับมือราฮิมสเตอร์ลิงที่มี speed สูง มีความคล่องตัวสูงเป็นเรื่องยากของวิงแบ็กคนอื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในเกมเมื่อวานเนี้ยต้องชื่นชมวานบิซาก้าที่ทำได้ดีมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการช่วยกันของหลายๆคนนะฮะแดเนียลเจมส์เองก็ลงมาซ้อนด้วยเฟร็ดเองก็เข้าไปบีบพื้นที่บริเวณริมเส้นด้วยนะครับต้องให้เครดิตทุกๆคน แต่พอมาดูสถิติเจาะโดยรวมวันบิซาก้าครับมีจังหวะเติมเกมสวยๆด้วย ดูเหมือนว่าวันบิซาก้าเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนาในการเล่นเกมรุกได้ดีขึ้น แต่ว่าแน่นอนฮะจังหวะ cross บอลยังไม่ผ่านนะครับแต่แค่เติมขึ้นไปแล้วโอเค ก็ถือว่าเริ่มมีแนวทางที่ดีขึ้นในการเล่นเกมรุกสถิติเมื่อวานนะฮะวันบิซาก้าสัมผัสบอลไปทั้งหมด ห้าสิบแปด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ สิบแปด ครั้ง แล้วก็เอาชนะการดวลตัวต่อตัว สิบเอ็ด ครั้งจาก สิบสอง ครั้งครับเข้าปะทะ แปด ครั้งสำเร็จ แปด ครั้งคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ tackle ครับวันบิซาก้าไม่พลาดเลย แย่งบอลคืนกลับมา แปด ครั้ง เลี้ยงบอลผ่าน สาม ครั้ง ตัดบอลได้ สาม ครั้ง แล้วก็เคลียร์บอล สอง ครั้ง สเตอร์ลิงมันเลี้ยงผ่านได้ครั้งเดียวนะครับนั่นคือนี่คือสถิติที่วันบิซาก้าทำได้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา โอ้โห โซชาตาถึงมากๆนะฮะแล้วก็โดดเด่นมากๆในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา น่าลุ้นเหมือนกันว่าด้วยฟอร์มอย่างเงี้ยแกเรตเซาเกตเนี่ยจะต้องเอามา weight อยู่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลแล้วก็ดีนะ อังกฤษก็จะมีวิงแบ็กที่เติมเกมบุกได้ดี แล้วก็มีวิงแบ็กที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมก็ต้องเลือกไปในแต่ละเกม ผมถือว่าวันนี้ถ้าให้ผมเลือก Man of the Match สักหนึ่งคน ผมก็คิดว่าผมน่าจะเลือกอารอนวันบิซาก้านี่แหละ พูดถึงเรื่องเกมรับไปแล้วนะฮะในประเด็นที่ สาม ทีนี้เรามาพูดถึงเกมรุกของยูไนเต็ดในประเด็นที่ สี่ กันบ้างดีกว่าครับ ต้องชื่นชมทั้งอองโตนี่มาซิยาลชื่นชมทั้งแดเนียลเจมส์ครับที่สามารถสอดรับกับแผนการเล่นของโซชาได้ดี คือการวางบอลยาวทิ้งไปพื้นที่สุดท้าย รวมถึงการเล่นโต้กลับที่อันตรายและรวดเร็วของทั้งแดเนียลเจมส์แล้วก็อองโตนี่มาซิยาลคือทั้งสองคนเนี่ยเก็บบอลกับตัวเองได้ดีครับแล้วก็ใช้ speed พุ่งขึ้นไปข้างหน้าทำให้เกมรับของซิตี้เนี่ยไม่มีเวลาในการที่จะ set formation การยืนตำแหน่ง มันก็เลยมีหลายครั้งที่ได้ลุ้นได้เสียวเยอะมีจังหวะจบสกอร์เยอะแยะมากมาย อย่างที่เห็นในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอีกหนึ่งคนครับที่ทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิม คือแน่นอนล่ะบรูโน่ เฟอร์นันด์สเข้ามาเนี่ยมันทำให้ไอการวางบอลยาว วางบอลโด่งหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันดูมีคุณภาพมากขึ้นครับทุก ๆ จังหวะที่บอลทิ้งไปในพื้นที่ว่าง มันไม่ใช่แค่การโยนทิ้งไปสวยๆแล้วก็ให้วิ่งไล่ควายมันไม่ใช่เลย มันคือการคิดไว้แล้วว่านั่นคือพื้นที่ที่ดีที่สุดที่เพื่อนจะไปถึงบอลและสามารถเล่นเกมรุกต่อได้นะครับความที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นตัว create เกมรุกเนี่ยมันมันก็เลยพาให้ไม่ใช่แค่ตัวเขาที่เล่นดีนะ แต่ด้วยความสามารถของเขาด้วยการเคลื่อนที่ของเขา มันทำให้เพื่อนร่วมทีมในเกมรุกเนี่ยมันดูเล่นดีไปด้วยกันหมด คือคนหนึ่งคนเนี่ยยกระดับแนวรุกได้จริงๆนะครับสังเกตได้จากบรูโน่ เฟอร์นันเดสเลยง่ายๆ แล้วก็เมื่อคืนนี้กับการแอสซิสต์ของเขาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นลูกฟรีคิกที่เป็นลูกซ้อมมาเลยอ่ะไม่มีทางที่จะแบบอยู่ๆขยิบตาหนึ่งข้างแล้วมึงจะวิ่งไปถึงตรงนั้นได้ คือยังไงลูกนี้ต้องซ้อมกันมาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องชื่นชมการจบสกอร์ของอองโตนี่มาซิยาวด้วย ตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตเหมือนกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดวันนี้เนี่ยสิบเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับ เมื่อคืนนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสทำไปหนึ่งแอสซิสต์ครับ แต่ว่ามีสถิติอย่างอื่น อย่างเช่นจ่ายบอลไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง สัมผัสบอล สี่สิบ ครั้ง ตัดบอลได้ สาม ครั้ง สับไกยิงไป สาม ครั้งหนึ่งแอสซิสต์แล้วทางสโมสรเนี่ยให้รางวัล Man of the Match กับบรูโน่นะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่า ผมเชื่อว่าเกมรับของวันวิซาก้าเป็นกุญแจสำคัญในการที่ทีมคว้าชัยชนะได้ในวันนี้นะครับสถิติอย่างอื่นในข้อที่ ห้า มันก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อใครชนะใครได้กี่ปีกี่ปีซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงได้อ่านไปบ้างแล้วนะครับแล้วน่าจะพอทำความเข้าใจกันไปบ้างแล้ว ตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่สิ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือ สิ่งที่ผมเห็นในยูไนเต็ดนะครับชัดเจนที่สุดเพราะว่าเมื่อวานผมนั่งดู เก้าสิบ นาทีเต็ม ก็เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลเราก็ลุ้นว่าเออผลมันจะเป็นยังไงนะต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นมากกว่าเดิมในทีมของโซชาคือ passion ครับนักเตะของยูไนเต็ดตลอด เก้าสิบ นาที pressing สูงมากๆ แต่ไม่หยุดวิ่งเลยนะครับ นี่คือการ pressing ที่ดุดันมากๆ คุณจะเห็นว่าเอเดสันโมโรเรสเนี่ยพลาดหลายครั้งในช่วงครึ่งเวลาแรก แล้วสุดท้ายในครึ่งเวลาหลังเพราะว่าเขาต้องเร่งปิดเกมเอเดสันก็พลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นแม็กโทมิเนที่ยิงเข้าไป แต่นั่นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากแรงกดดันในการควบคุมพื้นที่ของนักเตะยูไนเต็ดครับไอการเล่น สาม ห้า สอง สาม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอไปยืนแล้ว press ดุดุแบบนั้นเนี่ยช่องว่างในการจ่ายบอลของคู่แข่งก็น้อยลง เวลาขึ้นไปบีบ pressing ก็ขึ้นไปทั้งแผง เพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งที่ต้องชมคือจิตใจของความเป็นยูไนเต็ดมันเริ่มจะกลับมา และนี่คือความน่ากลัวของยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกหนึ่งข้อที่ผมเห็นครับ คู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยก็เล่นได้อย่างตามมาตรฐานของตัวเอง เพียงแต่ว่ามันขาดจริงๆครับกับตัวที่จะเพิ่มมิติในการเข้าทำให้มากกว่าเดิมครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเกมรุกได้ตามมาตรฐานขาดจังหวะจบ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นเกมรับและโต้กลับได้ตามแบบแผนของโซชา และจบสกอร์ได้คมกว่า ก็เป็นผู้ชนะไปตามระเบียบนะฮะ และนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับ ฝากอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้ลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งทีมอันนี้เลยนะฮะ ก็ลายเซ็นเนี่ยโอเคอาจจะไม่ใช่ปากกาเซ็นนะมันเป็นลายเซ็นปั๊มผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่มีขายที่ไหนนี่คือ limited มากๆ แล้วกัฟเขาเอามาแจกก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกัน ย้ำอีกทีหนึ่งร่วมสนุกง่ายๆครับ เข้าไปที่ Facebook Gulf Oil Thailand มันจะมี cover page อยู่คำถามผมถามแค่ว่าบน cover page มีแกลลอนน้ำมันเครื่อง Gulf เนี่ยกี่อันแค่นั้นเอง เข้ามาตอบว่ามีกี่อัน ตอบใต้ลิงก์ที่คุณได้รับชมคลิปนี้เลย ทาง YouTube ก็เช่นเดียวกันตอบใต้ลิงก์แต่ YouTube เพิ่มนิดนึง YouTube เนี่ยตอบเสร็จเอาลิงก์ Facebook ตัวเองมาวาง ผมจะได้ติดต่อกลับไปได้ ผมจะสุ่มแจกนะครับทั้งหมด สี่ รางวัลนะฮะ แบ่งเป็นทาง Facebook สอง รางวัล ทาง YouTube สอง รางวัลนะครับ รับไปเลยเป็นเซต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 ไป ที่สำคัญครับ ถ้าเข้าไปแล้ว ผมรู้แล้วว่าคุณตอบถูก ผมสุ่มเจอคู่ ผมสุ่มเจอชื่อคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้กดไลค์ Facebook Fanpage Gulf Oil Thailand อดนะจ๊ะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยครับ นี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวขอบคุณกัฟด้วยขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับ แล้ว อี พี หน้าวันพุธเราจะคุยกันเรื่องอะไร รอติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับขอบสนามด้วยนะครับ วันนี้เกมเองลาไปก่อนแล้ว ขอบพระคุณครับผม